ไหนใครชอบโบนัสบ้างครับ เพราะวันนี้เนี่ยผมมี 5 บริษัทที่มีสวัสดิการโบนัส 2 ครั้งต่อปีมาแนะนำที่แรกครับบริษัท อีออน ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน ซึ่ง อีออน นะครับก็เป็นผู้ให้บริการทางด้านการเงิน เช่นบริการบัตรเครดิต บริการสินเชื่อเช่าซื้อ บริการสินเชื่อส่วนบุคคล ต่อมาครับบริษัทมากุโระกรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งทางบริษัทนะครับก็ดำเนินธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นหลากหลายแบรนด์เลยครับ ต่อมาครับบริษัท Food Passion จำกัด โดยที่นี่นะครับก็ดำเนินธุรกิจร้านอาหารบาร์บีคิวพลาซ่าครับ ต่อมาครับบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์โลจิสติกส์จำกัด ซึ่งเขานะครับก็ดำเนินธุรกิจให้คำปรึกษาและให้บริการทางด้านโลจิสติกส์ และสุดท้ายครับบริษัทซูรุฮะประเทศไทยจำกัด โดยเขานะครับก็ดำเนินธุรกิจร้านค้าปลีกยา เครื่องสำอาง เครื่องอุปโภคบริโภค โดยทุกคนนะครับสามารถเข้าไปค้นหาบริษัทที่มีสวัสดิการโบนัส 2 ครั้งต่อปีได้ที่ JobThai ครับ ส่วนใครที่สนใจร่วมงานกับ 5 บริษัทเหล่านี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูตำแหน่งงานได้ที่ไบโอหน้าโปรไฟล์ JobThai ครับ